น้องนี่สวยมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
พอดีพี่สนใจอยากจะซื้อคอนโดนะจ๊ะคนสวย
ถ้าสนใจเนี่ยรบกวนติดต่อกับพนักงานเลยนะคะ
อืมเดี๋ยวก่อนสิ
ปล่อยค่ะ
ใจเย็นสิจ๊ะ พี่แค่อยากจะถามว่าถ้าพี่ซื้อคอนโดเนี่ยจะแถมน้องคนสวยไปช่วยดูแลที่ห้อง ต้องจ่ายเพิ่มไหมฮะ บอกได้นะพี่เต็มที่อยู่แล้ว
ขอโทษนะคะ แต่ลูกค้าแบบเนี้ยทางคอนโดเราไม่รับค่ะ
อ้าวเฮ้ยนี่ลูกค้านะเว้ย
ขอโทษนะครับ รบกวนคุณลูกค้าไม่สร้างความวุ่นวายในงานนะครับ
ทำไมจะสร้างไม่ได้ ลูกค้าคือพระเจ้าผมจะทำอะไรก็ได้
ถ้าคุณลูกค้าไม่ปฏิบัติตามเหมือนกับลูกค้าท่านอื่นๆเนี่ย ผมคงต้องให้รปภมาพาออกจากงานนะครับ
คิดว่ากูกลัวเหรอวะ
เชิญเลยครับ เชิญครับผม
เชิญครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ตามสบายครับ เชิญครับ โอเคไหมคุณ
โอเค คุณ ฉันเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่างาน เอ็ม ซี นี่มันเหนื่อยขนาดนี้อะ
แต่ถือว่าคุณทำได้ดีเลยนะ คนเข้ามาดูเยอะเพราะคุณเลย
จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากทำขนาดนั้นหรอก มันจำเป็นอะ แล้วนี่ยอดขายเป็นไงบ้าง
ยอดขายดีเลยนะ ฝ่ายเซลล์สรุปมาแล้ว
อย่างนี้ค่อยคุ้มกับที่ลงไปเป็น เอ็ม ซี เองซะหน่อย
<laughs> ทำดีแบบเนี้ย งานต่อๆไปก็คงต้องเป็นคุณแล้วล่ะมั้ง
<laughs> เดี๋ยวพักก่อน แล้วเรื่องเมื่อกลางวันอะ ขอบคุณนะ
เรื่องอะไรอะ
ก็เรื่องที่มีคนเข้ามาป่วนงานไง ถ้าไม่ได้คุณเข้ามาช่วยไว้อะฉันคงตบเขาไปแล้วแหละ แล้วมีหวังได้เสียชื่อกันทั้งงานแน่
เรื่องแค่นี้เอง
เฮ้ย
อะไรแหมโดนนิดโดนหน่อยทำเป็นสะดิดสะดิ้งไปได้
ไม่เคยมีใครสอนคุณเหรอ ว่าควรให้เกียรติผู้หญิงอะฮะ เมื่อกี้นาทีนึงแล้ว แต่พวกผมทำงานกันอยู่แต่ตอนนี้เลิกงานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอเถอะพี่ขอโทษกันแล้วกันปล่อยพี่ไปเถอะนะ
เจ็บชิบหาย
ทำเท่ไปได้ ถ้าคุณไม่เข้าไปต่อยเขาอะ ฉันก็ตบแล้ว
มันก็ดีแล้วแหละไปเถอะ
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก